สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้อง วันนี้อยู่กับช่างปานเหมือนเดิมครับ พอดี มีเพื่อนๆนะทักมาว่า ใส่ ใส่ปลั๊กเนี่ย ทำไม ผมถึงบอกว่ามีการใส่กับด้านมั่งไม่คำนึงถึง ตัวอัพกับลูกศรเนี่ย ว่าทำไมผมถึง พูดว่า จะไม่คำนึงถึงนะครับ ทีเนี้ยตรงนั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมจะบอกถึง มาตรฐานก่อนแล้วกันนะครับว่า ถ้าจะใส่ให้ถูกหลักให้เป็นอัพแล้วมีลูกศรเนี่ยถ้าใส่ถูกหลักต้องใส่ แบบนี้นะครับ ก็คือ ปลั๊กทุกตัวจะมีสัญลักษณ์ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังจะบอกยี่ห้อ บอกอ่ามาตรฐานกี่โวลต์กี่แอมป์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะบอกเป็น L N L N นะครับ สวิตช์ก็เหมือนกันก็จะบอก L กับ แอล หนึ่ง นะครับ L นี่ก็เป็น เมน ไฟเข้านะครับ แอล หนึ่ง ก็คือออกไปหาหลอดนะครับ N นี่คือไฟเมนไฟบ้านเข้ามา เข้าสายไฟสายสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ สายสีฟ้าเป็น N เข้านะครับ ถ้าใส่ลักษณะนี้ก็คือเป็นลักษณะของมาตรฐานเลย ทุก ปลั๊กทุกบล็อกทุกตัว ที่ใส่ ถ้า ใส่ให้ถูกหลักและเป็นมาตรฐานเลยทุกจุดนะครับ ที่เราไปทำงาน ถ้าใส่แบบนี้คือ ถูกต้องครับ ก็คือถ้าใส่แบบนี้ อัพ อันนี้ยี่ห้อเนชั่นอยู่ด้านบน เนชั่นแนลอยู่ด้านบน สวิตช์สีดำเปิดเปิดปิด อยู่ด้านบน อัพหันลูกศรสีข้างบนเนี่ยเนี่ยหมายถึงว่า เมื่อเราใส่ไฟเลยปุ๊บเราต้องเอาไฟเข้าเส้นบนนี้เท่านั้น รูนี้เป็นไฟรูนี้เป็นไฟรูนี้เป็นนิวตันรูนี้เป็นนิวตัน ตามสัญลักษณ์ด้านหลังที่บอก L N L N นะครับ ถ้าทำลักษณะนี้คือ ตามหลักมาตรฐาน สามารถ ทำงานส่งงานได้เลยครับแบบนี้ แต่ถ้าแบบที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ผมจะไม่คำนึงถึงนะ ว่ามันจะเป็น อัพเนี่ยจะอยู่ด้านบนด้านล่างหรือว่า ไอ หมายเลขด้านหน้าเนี่ย อักษรด้านหน้าเนี่ยอักษรด้านหน้าเนี่ย มันจะ หัวลงหัวขึ้นผมไม่คำนึงถึงแต่สวิตช์ผมจะต้องคำนึงถึงตลอดเวลาแต่ปลั๊กเนี่ยผมจะไม่คำนึงถึง เหตุผลที่ผมทำนั้นเพราะว่า มันสามารถใส่ด้านไหนก็ได้ครับ มันใช้งานได้เหมือนกัน โดยเฉพาะเราทำกับบ้านเราตัวเองนะครับเราบ้านเราเองเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องอ่าไปซีเรียสมากเรื่อง เรื่องความสวยงามประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครซีเรียสว่าเฮ้ยไหนๆจะทำแล้วต้องให้เรียบร้อยสวยงาม ก็ก็ทำตามมาตรฐานได้เลยครับ แต่ที่ผมแนะนำแบบนั้นก็คือว่า แก้ไขด้วยตัวเองบางครั้งก็ ไปคำนึงเรื่องหมายเลขมากก็ ก็ทำให้งงสับสนบางครั้งผมคิดเป็นอย่างนั้นนะครับในในความรู้สึกของผมนะ อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำไมผมถึง คิดว่า ใส่ยังไงก็ได้ไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะครับเนี่ยกลับด้านนะ กลับด้าน นะกลับด้าน กลับด้าน ถ้าเอาหน้ากากมาใส่ ก็ ก็มองมองมองออกอยู่ครับแต่ก็ ไม่สวยผมก็ไม่แนะนำนะที่จริง ผมก็ไม่แนะนำนะอย่างนี้ ตัวหนังสือมันทิ่มหัวลงนะ มัน มันก็ดูไม่สวย อย่างพวกบอก บอกวุ้น บอกแอมนี่ก็ทิ่มหัวลงทำให้การดูมันก็ยาก ก็ไม่แนะนำดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ ใส่ได้ ใช้งานได้เหมือนกันครับ ถ้าไม่ซีเรียสนะ <laughs> แต่ผมบอกให้ก่อนว่าผมไม่แนะนำนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ โอเคตรงนี้จบไปนะฮะ เดี๋ยวผมมาพูดถึง อีบล็อกอีกตัวหนึ่งแล้วกันแบบนี้ ก็ลักษณะเดียวกันครับ เมื่อกี้มันสี่คูณสี่ใช่ไหมครับตอนนี้มันเป็นสองคูณสี่ ก็ต่อตามมาตรฐานครับ up สวิตช์เปิดปิดด้านบน นะสวิตช์ Panasonic หันด้านบนตัวนี้ก็เป็นไฟตัวนี้ก็เป็น neutral ตามนี้ line N นะครับ นี่คือไฟเข้า นี่ neutral เข้าตัวนี้ก็เป็นไฟ ทุกครั้งถ้าทำตามระบบที่ถูกต้องด้านบนจะต้องเป็นไฟตลอดนะครับ ไปเช็คสวิตช์ไหนปลั๊กไหนก็ช่าง รูบนจะต้องเป็นไฟตลอดนะครับ เมื่อเราใส่หน้ากากเข้าไปแล้วเรา ใส่ up ด้านบนหมดนะตาม ตามหน้ากากนี้นะ up ลูกศรชี้ สวิตช์ เปิดปิด อ่าอักษรตัวเลขตัวหนังสือ Panasonic อยู่ด้านบน ไฟเอาสองร้อยยี่สิบครับเอ้ยรูนี้ก็เป็นไฟรูนี้ก็เป็นต้น เมื่อใส่หน้ากากเข้าไป หน้ากากที่มียี่ห้อตรงนี้นะอันนี้เป็นหน้ากากของช้างนะผมผสมผสานได้หลายยี่ห้อลงมาในในบล็อกเดียวกันนะ เนี่ยหน้ากากของช้างนะครับ ตัวหนังสือก็จะหันข้างบน แล้วปรากฏว่าอย่างนี้มันก็จะ ก็ดูสวยงามเป็นมาตรฐานรูปแบบที่สวยงามนะครับ นี่คือทำงานเอาไว้สำหรับอ่า กับเพื่อนๆไปรับงานนะ หรือว่าไปซ่อมไปต่อเติมไงก็ เพื่อนๆก็เอาตามมาตรฐานเป็นหลักแล้วกันนะ อย่างที่ผมบอกว่าจะใส่ด้านไหนก็ได้นั่นเอาไว้สำหรับการแก้งานของเราเองนะ ไม่ไม่แนะนำให้เอาไป ใส่ให้ลูกค้านะ แต่ว่าเมื่อเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็อีกอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือ บล็อกอีกชุดหนึ่งที่ไม่มีสัญลักษณ์บอกเลยนะครับไม่มีสัญลักษณ์บอกเลย อัพไม่มีลูกศรไม่มีลักษณะนี้ใส่สวิตช์ใส่ปลั๊ก ก็ใส่อย่างที่ผมบอก ก็คือเอาอักษร เอาอักษร ของของ เอาอักษรของปลั๊ก ไว้ด้านบนนะครับ ไว้ด้านบนจะใส่ลงล่างก็ได้อย่างนี้ จะใส่อย่างนี้ก็ได้แต่เมื่อใส่ลงล่างใส่เสร็จแล้วก็เราก็กลับด้าน นะครับ กลับด้านให้ลูกศร ให้ตัวอักษรมาอยู่ด้านบน มันก็จะได้ เป็นรูปแบบที่ เหมือนกันนะครับ ถึงจะไม่มีสัญลักษณ์บอกให้เอาขึ้นบนขึ้นล่างจะใส่ด้านไหนก็ได้ก็จริงแต่ แล้วเราใส่ ใส่ปลั๊กเข้าไปแล้วเราก็ต้องเอาลูกศรขึ้นบน L ก็ให้อยู่ด้านบนนะครับ มันก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันหมด ทุกครั้งที่ไม่ว่าช่าง แม้แต่เราเองหรือว่าคนอื่นไปช่างคนอื่นไป เมื่อไปเช็คไปตรวจสอบ เขาจะรู้ทีว่าด้านบนนี้คือไฟนะครับ โอเคตามนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรผมก็มาแนะนำ เพื่อนๆให้ ให้เน้นทำตามรูปแบบนะครับ บางครั้งผมก็อธิบายไปอะไรไปก็ มีบางส่วนที่ผมอาจจะ ไม่คำนึงถึง ข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ เราทำ เมื่อไปติดตั้งให้กับลูกค้าแล้วเราต้องเอามาตรฐานเป็นหลัก เผื่อช่างคนอื่นเขาเข้ามาซ่อมมาทำต่อจากเราเขาจะได้ ทำ ตาม วิธีที่เขา เขาศึกษามาเรียนรู้มาเนี่ยจะได้เหมือนเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสายอาชีพ by ช่างปานด้วยนะครับสวัสดีครับ